เอ๋ย นรางกาย ก็เหมือนดาบที่ไร คมฟัน จังเป็น พรังคัน นะคนข้างหมดคม เปรียบเหมือนรง เรื่องน้อยล่องรอยเน นาวา มารร้ายตาม ลา เลือแทบจะลม ตั้งแต่เด็กน้อยนะกำลัง กินนม นะเริ่มเข้า ประคม ชีวิต ของวายพอมัด ที่มาก็นาวา ชีวิตมุ่งมวลญาติมิตรชวนพิษแนวสังไม้นะพอถึงปรัชชิมนะกะหนักไม่ยิ้มมองใคร สังขารร่างกายตกโศกผวัง รู้ปากคันธาก็รู้ปาก คันโท สังขารเยี่ยมโอ คือเรือนทุ่งคังมีทุกนาอยู่รอบตลอดสองฝั่งนาระลา ละลังแทบหมด อะไร พ้นถึงที่สุดใกล้จุดจวนจบ จังพากายหลบพระมัจจุราชตัวลายจังเพ่งพระ รัตนตรัยศีลทาน ทำไว้ประจำนางวังจี เราแน่ไม่รู้วันถึงที่สุดเราจะหมด รมไป เกิดแก่เจ็บตายวันไหน แน่ๆจะลุกก็โอยนั่งก็โอยแรงลอยล่อแล โลกของคนแก่มีปาก จำกาย สิ่งที่รักกับห่างไอที่ชังมันเข้ามาชิดทิ้งรักสนิทเนกลับมาเบื่อหน่ายพยานยังอยู่มองดูกันก็ได้ ดูตาดูยายเมื่อชีวิตทันยังต่างคนต่างอยู่ให้ดูคุณปู่คุณย่ายามแก่ชราต้องเดินหันรังปงอาบนิจจัง ว่าสังขารานี่แหละโยมเอ๋ย คุณโยมจ้า ผมมัด ที่มาก้าวผมผูกโบ ตามสมัยผมอยาก หยิกยุงนุ่งพระทุงลายไทยหมอกตามสังไมรัฐ นิยม เลยมาอีกหน่อยมาปัจฉิมนะมาไว ผ่อนถึงที่สุดร่างกายก็โสด นะทงสิ่งน้ำท่า ไม่อาบก็เหม็นสาบจริงๆนี่แหละชายหญิง มันเริ่มเปลี่ยนแปลงมีเรื่องกันอยู่ว่าก็เมื่อเวลายังไม่ตายจึงฝากอะไรไว้เป็นอา นุงซ้อนโยมจะฝากดีก็หรือจึงฝากชั่วเตรียมตัวเสียก่อนเตรียมฝากเอาเมื่อตอนที่ยังไม่ได้ นี่แหละโยมจ๊ะ คุณโยมทั้งหลายโปรดจงเข้าใจ ในอ่างนิจจัง จะยกเท้า จะก้าวย่างเริ่มขัดเริ่มควางไปเสียทุ่งท่า ตาสองข้าง ทางซ้ายขวา กับเป็นฟ้า อยู่อาทิน หูอึงเอ คอยตึงหนักใครถามใครทักก็เริ่มจะไม่ได้ยิน